คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด หรือเรียกโดยย่อว่า กทจ. คือคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2550 โดยมาตรา 55/1 แห่งพระราชบัญญัติ ได้กำหนดให้มีกทจ.ในทุกจังหวัด ยกเว้น กรุงเทพมหานคร เพื่อทำหน้าที่สอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐในจังหวัด ให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยองค์ประกอบของกทจ.จะประกอบด้วย ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีเขตอำนาจในจังหวัดเป็นประธาน ผู้แทนภาคประชาสังคม ผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่นที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้บริหาร และผู้แทนภาคธุรกิจเอกชนเป็นกรรมการ กรรมการจะมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 3 ปี นับแต่วันที่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ประกาศรับรองรายชื่อกรรมการเป็นรายจังหวัด กรรมการซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระอาจได้รับการสรรหาอีกได้ แต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน 2 วาระไม่ได้ ทั้งนี้จำนวนกรรมการในกทจ.ให้ถือเกณฑ์จำนวนอำเภอของแต่ละจังหวัด ซึ่งจะมีจำนวนกทจ.ตั้งแต่ 14-20 คน สำหรับอำนาจหน้าที่ของกทจ.ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด พุทธศักราช 2552 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2554 ข้อ 22 กำหนดให้กทจ.มีหน้าที่ สอดส่องการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัด ให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี แจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานอื่นของรัฐที่เกี่ยวข้อง แล้วแต่กรณี ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ในกรณีที่พบว่ามีการละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ หรือข้อบังคับ หรือมีกรณีทุจริต เสนอแนะแนวทางการปฏิบัติและการส่งเสริมตามหลักคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล เพื่อการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด และหน่วยงานของรัฐในจังหวัด ติดตามผลการปฏิบัติตามมติกทจ.แต่งตั้งที่ปรึกษาด้านวิชาการ การประชาสัมพันธ์ หรือด้านอื่นๆ จำนวนไม่เกิน 3 คน และเผยแพร่ผลการปฏิบัติหน้าที่ต่อสาธารณะตามที่เห็นสมควร ทั้งนี้ เรื่องที่กทจ.ดำเนินการสอดส่อง ได้แก่ แผนงานหรือโครงการของจังหวัดและกลุ่มจังหวัด แผนงานหรือโครงการของส่วนราชการในจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ และอื่นๆ และการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัด หรือเรื่องร้องเรียน สำหรับกลไกการปฏิบัติงานของกทจ.หากกทจ.สอดส่องแผนงานหรือโครงการของส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐในจังหวัดแล้ว พบว่ามีการละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ หรือมีกรณีทุจริต ให้แจ้งส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐนั้นดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ และให้รายงานผลการดำเนินการต่อกทจ.ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้ง หากไม่ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ให้ประธานกทจ.แจ้งมติกทจ.ให้ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีทราบ เพื่อรายงานต่อรัฐมนตรีเจ้าสังกัดดำเนินการต่อไป นอกจากกลไกการปฏิบัติงานดังกล่าว กทจ.โดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ยังได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง การปฏิบัติงานร่วมกัน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบ ในส่วนราชการ และหน่วยงานของรัฐ หรือ MOU ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และกรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยเน้นการปฏิบัติงานร่วมกันด้านการป้องกัน และป้องปรามการทุจริตประพฤติมิชอบเป็นหลัก ซึ่งถือเป็นความร่วมมือในการที่จะทำให้หน่วยงานของรัฐ ปฏิบัติภารกิจให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีต่อไป ทั้งนี้ หากผู้ใดพบเห็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ขาดประสิทธิภาพ และไม่โปร่งใส ซึ่งได้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ก็สามารถแจ้งกทจ.ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ได้ โดยท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อกทจ.พร้อมหมายเลขโทรศัพท์ในพื้นที่จังหวัดของท่าน ได้ทางเว็บไซต์ www.ggc.opm.go.th โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจของกทจ.